นิสิตจากมวส ครับผม ขอบคุณแฟนๆครับเป็นกำลังแรงใจแรงใจ กับทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพง เปิดทำการแสดงจากนาทีต้นจนถึงนาทีสุดท้ายผิดพลาดประการใดครับต้องขอกราบประทานอภัยอย่างสูงเด้อ ฝากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝากอีกหนึ่งทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ ภายใต้การบริหารของบอสโจยมนินทร์ เอา จากนี้ขออนุญาตอำลาพาจากแฟนๆกับทีมงานเดินทางเปิดทำการแสดงต่อที่ โลตัสมินบุรีครับ ขอพี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพเด้อ ขอทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ
งานเลิกแล้วผมเราก็มาเจอพระเอกแซมนะฮะ
ใช่ไหมใช่สวัสดีครับ
เอ่อ พระเอกแซม
ครับ
หล่อมากเลย แต่ไม่น่าเชื่อเลย คนจะหล่อกว่าพระเอกแซมครับผม นี่ครับผม
สวัสดีครับ
โอเค สุดยอดจริงๆเลยนะ
อืม
ก็โอเค นี่เอ่อเป็นเจ้าของรถเหรอครับ
อันข้างเขาเป็นเจ้าของรถ
อ๋อ ผมเข้าใจผิด แต่บารมีมันเกิดนะเนี่ยรู้ป่ะ
ครับผม
โอ้มาแฟนคลับ เอฟ ซี รักมากเลยคนนี้
อืมสาธุ
เขาก็โอเคดีมากเลย แล้วก็เก็บเงินเยอะๆ
ครับ
ขอเมียสักคนนะ เอาไว้มาขับรถให้
ไม่อันนี้อันนี้อันนี้ยังไม่คิดอยู่
ยังไม่คิดเหรอ
เอออย่าคิดเอาเรื่องนี้ก่อน
อ่า เรื่องอะไร เรื่องรถ
ใช่
อ๋อ ต้องซื้อใช่ไหมเอาแฟนคลับ
ครับ
เอฟ ซี สนับสนุน อ่า ยาว แต่ไม่ใช่ยาวลูกหยีนะ ย ยาวอะไรนะ ยาวยาวเพชรบ้านแพง
เพชรบ้านแพง
ฮะ
ยาวเพชรบ้านแพง
ยาวเพชรบ้านแพง
แม่นครับ
ยาวมาก
โอเค โอเค แล้ว โอ้โห สุดยอดเลย
ป๋าสนับสนุนด้วยนะ
เอาได้ ไม่มีปัญหา
เอาฟอร์จูเนอร์ป๋าได้
โอเค เอาเลย เอายังไงอะเราที่อยากได้เราก็ซื้อไงเข้าใจไหมเออ
ครับผม
แล้วก็ให้ประสบผลสำเร็จนะ
ไปทางตะวันตกเฉียงเหนือ
นะ
ครับสาธุ
แล้วก็ให้ให้ให้ปังๆอย่างนี้ตลอดไป ให้แฟนคลับ
สาธุ
เอฟ ซี รักยาว และอีกขาดอีกคนไม่ได้คือพระเอกแซมนะ
ใช่อันนี้
เสียงมนต์เสน่ห์ฮะคนนี้ เออเสียงมนต์เสน่ห์
ขออีกครั้ง
โอ้ เสียงเขาแน่นอน คือเสียงอ่าแซมเนี่ยไม่ได้โชคช่วยนะ มาด้วยความสามารถน้ำเสียงของเขาสุดยอด โอเคครับพระเอกแซมครับผม สวัสดีครับ
Happy Birthday ป๋าด้วยนะ
ครับผม
เออเรียกต่อไปขอให้สุขภาพ
ครับ
ครับ
ร่างกายแข็งแรง
เออ
ร่ำรวยเงินทอง
แมน
โอเค
เฮงๆปังๆ
เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย
ครับ
ครับ
คำอวยพรนี่ขอให้กลับไป
สาธุ
สองเท่าสามเท่าล้านเท่าของน้องๆทุกคนนะ โอเคนะสวัสดีคร
ครับ
สวัสดีคัรับ
บ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ป๋ามดอยู่ยาว ลำเพลิน Official ครับผมสวัสดีน้องแอมสวัสดีเจ้านายสุสายใยครับสวัสดีนะนนท์
สวัสดีครับ
สวัสดีปามี่สวัสดี เอ่อน้องขวัญ ครับผม สวัสดีทุกคนนะครับแฟนคลับ
แซ่บ
เอฟ ซีเราก็
ใช่เมื่อกี้กินก่อนอาหาร
กลับมาสารคาม
เอาไหม
มาบ้านแพงนะฮะเราก็มากินร้านร้านประจำของเราฮะ คนขายหล่อมากเลยครับนะครับ นะครับ เดินบริการอยู่ครับ คนขาย
อืมอร่อยมากเลย
หน้าตาดี
มันอร่อยจริงๆบอกเลย
กินเลย กินเลย
ต้องชิมมันต้องชิมมีช็อกโกแลตด้วยมัน
มันจะหวานอยู่เดียวราดแต่ว่า แต่
อืม
ชอบชอบกินช็อกโกแลต
ว่าไอ้ ฝอยทองอะมันอร่อย
อ้ำ
เออ
ฝอยทองหวานหวานอ่ะ
บอเอาปากมา
โอ้ เฮ้ย
เอาปากมา
ไอ้ห่ามัน เฮ้ย ขนลุกหมดแล้วเนี่ย ไม่เคยทำแบบนี้อะ
เอาแล้ว
อาฮะ
คนลุก
มันมีช็อกโกแลตนำจับ
อร่อย
อืม
อืม
ขอบคุณมากครับ Happy Birthday นะครับ ก่อนใครเลย ขอให้มีความสุขมาก ๆ ขอให้เจ้านายสู่สายใย รุ่ง ๆ และอีกคนที่ขาดไม่ได้ ขอให้อ๋อมแอ๋มรุ่ง ๆ เหมือนกันนะ
สาธุเอาแม่สาธุครับ
สองคนนี้ขอให้ดังไปคู่กัน แพ็กเกจ
สาธุครับนะครับเตง
ดูโอ พี่น้อง
คู่หูดูโอ
ก็แฟนคลับ เอฟ ซี ครับ จ้างได้นะครับ คู่เลยครับ แปลงแพ็คคู่ แพ็คคู่ไปได้นะครับ ราคาย่อมเยา แต่ ต้องขออนุญาตบอสก่อนนะ จะไปไหนครับผม เราก็จะบอกบอส
เราไม่เคยไม่ขอครับ
ครับ เราก็ต้องบอกบอส
เราขอทุกอย่างนะครับ
บอกบอสแล้วเราก็ไป บอสเป็นคนใจดีอยู่แล้วครับผม เมตตาลูกน้องทุกคน นี่ครับ บรรยากาศ
พี่มดแค่ปากออกหน่อย แต่ที่
อร่อยไหมเอาอีกไหม
อะไร
เอาอีกไหม
ไม่เอา
แต่ที่ที่ของเรา
ของปามี่ไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่
โอ้ย
วันหน้าประทับใจมากกัน
อันนี้เป็นเปี๊ยะอย่างดี
เหรอ
อืมอันละ
เหรอ
แบบ
แพงสองร้อยเอ้า
อันละสองร้อยอ่ะ
เออ
อืม
เซ็ตปากแน่
ถ้ากินแล้วก็
เป็นเปี๊ยะอ่ะ
อืม
ดังใน TikTok
เหรอ
เซ็ตออกมันร้อน
นี่ฮะ ปามี่ เมื่อคืนนี้ต้อง โอ้โห แฟนคลับ เอฟ ซี เขาแบบอลังการมาก
ผมงงเลยผมไม่รู้เรื่องเอาอีกไหม
ดอกไม้อลังการมาก เป็นหมื่นนะฮะ พวงนั้นอ่ะ
เอาอีกไหมมันมัน ตัวนี้มันไม่มีอันเลย
อืม อืม
เอาอีกไหมพี่แอม
บ่
พี่เอาเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนแล้วก็หิว
อย่ามองมัน เอาอีกไหมพี่
อ่า
พอแล้ว แน่น
จงจงไว้
นี่ครับ
เลยตอนนี้
แหน่จงไว้ยามหิวแหน่
จงไหมย่ำมือแน่
หลวงพ่อเงิน
เออ
ผม เก็บมันตั้งนานแล้ว ไม่รู้ว่าไปลืมไว้โรงแรมไหน หรือลืมไว้ที่ไหนไม่รู้ หนึ่งองค์ ถ้าใครเจอก็ส่งกลับด้วยนะครับ
พระ
อร่อยมากเลยอร่อยทุกอย่างเลย
แฟนคลับ เอฟ ซี ครับ นี่ร้านประจำของเรานะฮะ
แล้ว
อร่อย
เรากินข้าว
เวลามาซ้อมอยู่บ้านแพงกับนอนอยู่ห้องกลางก็จะมากิน
จะถ่ายแบบเนี้ยฮะ โอ้แม่ค้าจ๋า
ไม่อยากได้ส้มตำ
ไม่ไม่ไปกินที่อื่นนะ
ร้านเดียวเลย
ใช่ร้านเดียว
นี่ครับ แม่ค้า นี่ครับฝีมือ
ไม่กล้ากินที่อื่นเลย
ยอดฝีมือเลย
มากินร้านเนี้ยบ่เขากับราดหนาบ่ราดหนาก๋วยเตี๋ยว
ต้องเรียนแฟนคลับ เอฟซีนะร้านนี้เป็น
แม่ก็มาตลอด
แมนร้านนี้
เป็นร้านที่อร่อยมากนะ
ถ้าถ้าบ้านแพงนี่คือกินนี่เลย
ราดหน้าเขานี่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเลยฮะ ให้ที่หนึ่งเลยครับ ราดหน้าบ้าน บ้านแพง ก่อนถึงบ้านแพงนะ อยู่ซ้ายมือมาจากขอนแก่นนะฮะ จะเป็นร้าน
เขาส่งของมาวันนี้เบิร์ดได้ของมาสามอย่างที่สั่งไป
เอ่อ ร้านเล็กๆ แต่ก็
อันสั่งอัน
คุณค่าสุดยอด
อร่อย
สั่งอัน
อร่อยเนาะ
เรื่องขอบผมที่
อร่อยมากครับผม
อร่อยทุกอย่างเลย
มันตึงขึ้นไปแล้วก็ติด
ครับผม
ก๋วยเตี๋ยว
เลยอ่ะ
เออมันแบบเลิศ
ผมให้ที่หนึ่งเลย
ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เตี๋ยวอร่อยมาก
บ่ต้องมานั่งม้วนผมให้ผมยากแบบเป็นฟอร์มไปเลยไหม
แต่ผมให้ราดหน้าที่หนึ่ง
ใช่
อ่า ผมให้ราดหน้าที่หนึ่ง
ผมชอบก๋วยเตี๋ยว
ผมชอบราดหน้า
เวลาเร่งรีบไหมออมแอม
คนเราจะชอบไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
อืม ครับผม
เร่งรีบแล้วสวยไหม
ไม่ค่อยชอบเส้นใหญ่
ไปอยู่ในชอบเส้นเล็ก
ผมชอบกินเส้นเส้นหมี่อ่ะนี่เราไปคนละทางเลยนะ
อืม คนละทาง
มันถึงไปกันเออ
นั่นแหละมันถึงไม่ต้องแย่งกันกิน
ใช่
เออใช่เราไปกินใครกินมัน
กินใครกินมัน
ที่รักคะคิดถึง
เออ
โอ้ย
อ๋อ
นี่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 
อ่าเลิศ
อันนี้
เย่
เลิศ
เย่เฮ็ดผมคืนเย่ติดเลย
อันนี้ครับเจ้านายผมครับ
นี่ครับผม
เจ้านาย สุดยอด
เพราะว่า เราเวลาเราเร่งรีบเราก็ทำผมแล้วใส่ไปเลยขึ้นไปเลย
ครับผม
สวยเลย
เนี่ย นี่เขาจะเป็นธรรมชาติเขาจะเป็นธรรมชาติเอ่อผมต้องเอ่อคุยให้ฟังในฐานะผมใกล้ชิดกับเอ่อเจ้านายผมนะ
ครับ
เขาเป็นคนที่ใจเย็น พูดจาเพราะ มีเหตุมีผล อยู่แล้วอบอุ่นครับผมใครได้เป็นผู้จัดการสุสายใยก็สบายใจได้
อืม
ได้อีกคนนึงครับ คุณอ๋อมแอ๋มนะครับคนนี้ยิ่งยิ่งยิ่งแบบว่าโอเคเลยครับผม
<chuckles> โจ๊กน้ำแข็ง
คนนี้คือ
โจ๊กน้ำแข็ง
จะเป็นเอ่อนางเอกที่อ้อนเก่งนะฮะอ้อนเก่งพูดจา
พ่อกินน้ำแข็ง
แล้วก็อันนี้เอ่อที่ผมเอ่อไปกับน้องแอมเนี่ย คือรู้จักไม่รู้จักอะแต่ถ้าเจอแฟนคลับนี่จะยิ้มให้ก่อนเลยอ่า
อืม
เออเขามองพอมองปุ๊บอ๋อมแอ๋มยิ้มเลยอันนี้ก็เนี่ยแฟนคลับเขาจึงเหนียวแน่นไง
ใช่
เออเขาเรียกอ่ามิตรไมตรีมิตรภาพที่ดีอ่า
เป็นกันเอง
สุดยอดนะแต่ขออนุญาตนะน้องแอมช่วยเช็ดปากข้างล่างหน่อยนะ
เนี่ยเลือดออก
<laughs> เออ
อืม
เป็นเลือดออกหรือเปล่า
ไม่ ติดลิปสติกไง
เฮ็ดแล้วค่ะ
อืม โอเคนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ฮะเนี่ยบรรยากาศยามเช้าของอ่ารถตู้
ไม่มาเลยนะ
มันไม่เคยนั่นเลยนะ
หรรษา ไปแบบมีความสุขไปแบบว่า ปลอดภัย เรารักกันแบบพี่น้องกันเองนะ
ดีเลย ดีเลย
ก็ยังให้นั่งเลย
หนักนิดเบาหน่อยเราก็โอเคก็มีความสุขได้
วันนี้ใส่ ไม่เคยนั่น
บรรยากาศ
โทษ
เออ
นะครับ นี่ครับ นี่ครับนะครับ มันต้องมาถ่ายให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ดู เนี่ย นี่สุดยอดครับคนนี้สุดยอดเลยฮะ ทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากครับผม อร่อยทั้งทั้งสองคนนะ คุณผู้หญิงก็ทำอร่อยคุณผู้ชายก็สุดยอดอันนี้ครับ นี่สะอาดสะอ้านฮะล้างน้ำอย่างดีฮะ นี่สุดยอด ต้องยอมรับฝีมือเขาเลยฮะ อร่อยจริงแต่ก็ไม่ค่อยพูดนะทำอย่างเดียว เนี่ย บรรยากาศของพวกเรา โอเคนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับติดตามป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official กดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านขอให้
แต่ว่าก็อยากเว้านำหมู่นะแต่ว่าก็อยากลุกขึ้นมาเว้านำหมู่คือเก่าอะนะ
ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ให้โชคดีทุกคนนะครับผมปลอดภัย
เออ
ไร้กังวล แล้วก็ติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยการนำของบอสโจยมนินทร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
เอาจริงๆก็ เอื้อยเป็นคนที่นั่งบ่ได้โดนนะถ้าได้เมาขึ้นถ้ามันได้